สวัสดีจากสวีเดนวันนี้เอามุมสูงจากบ้านสวนมาฝากด้วยกล้องอัจฉริยะค่ะ
แขกมาเยือนแล้วก็นั่งฟีก้ากันนะคะ
Finns.
โอ้ ผู้ชายนะคะ ถ่ายรูปมุมสูง นี่คือผู้ถ่ายทำ <laughs> กล้องถ่ายทำบินขึ้นไปบนฟ้า กล้องถ่ายมุมสูง ทันสมัยมาก ถ่ายรอบด้าน มุมสูงของบ้านซัมเมอร์ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ระวังหัวครับ กล้องเฮลิคอปเตอร์นะจัสมิน ใช่ค่ะ <laughs> จัสมินบอกใช่ค่ะ ไปดูกันกล้องเฮลิคอปเตอร์ค่ะจ้าพี่จัสมินตามใหญ่เลย
Knäppa skit mera.
ไป
Knäppa skit mera.
ไปละเด็กหน่อยน้ำเบิงไปละไปละ ตามดูกล้องบินได้นะคะ กล้องเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ของเล่นชิ้นใหม่จัสมินสนใจมาก ตามเลยจ้ะ โอ้
Ni vet med tre batterin kommer.
กินไอศครีม รับลมหนาว แขกมาเยือน ไปดื่มกาแฟกัน ความสุขเล็กๆน้อยๆที่บ้านสวนของจัสมินจูลีนค่ะ
โบแบ
โอ้เน่อย่าไปเดทเอาไว้ถ้ากิน เอาไว้ถ้าเก็บกิน
โบแบ เป็นดอกแล้วค่ะโบแบ
โบแบ โบแบเป็นดอกแล้วนะคะ
เป็นดอกแล้วค่ะ นี่นี่นี่เอา
เป็นดอกแล้ว
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อีกจักหน่อยก็เป็นหมาก
เออคุณตา
จักหน่อยเด็กหน่อยก็ได้เก็บกินแล้ว